สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาทำผัดไทยเนาะ ผัดไทยมีเส้น มีไข่ ถั่วงอก ต้นหอม แล้วก็อัน เครื่องปรุงสำเร็จรูปเนาะ ทำแบบง่ายๆบ้านๆเจ้า เครื่องปรุงในครัวท่านมันจะมีพ่อหมดเนาะ ไปหาซื้อมาเจ้าจะมีขายอร่อยด้วย ไปทำกันเจ้า ใส่น้ำมันเจ้า ตอกไข่ใส่ ป้าดาวจะได้ไปใส่กุ้ง หน้าป้าดาวก็จะเป็นกุ้งนี่ละเจ้า ใส่กับไข่พอแล้ว น่าจะเป็นกุ้งอยู่แล้ว แต่ว่าจะให้ ป้าดาวเอาอันต้มใส่เกลือมานั่งแกะกินเล่นถึงเช้า วันนี้ป้าป้าจะกินผัดไทยโอ้กุ้งมาเอา กุ้งไม่เอา กุ้งไม่เอา หัวเส้นเยอะ ตักเครื่องใส่ใส่ตักเครื่องไป ใช่แล้วถึงจับเจ้า ขวดหนึ่งนี่มันจะทำได้สามครั้งแล้วนะ ป้าดาไม่ใส่เอาถึงจับเจ้า ป้าดาวใจวิธีลวกเส้นหนึ่ง มันก็คือกันเจ้า เอาเส้นแห้งมาใส่กระทะ ลวกก็บ่ลวกแจ่น้ำนั่นนะ ก็ได้เอามาใส่กระทะก็เอาน้ำมาใส่อยู่ดี ลวกดีกว่าเจ้า ตอนผัดผมต้องมาใจเวลาเหมือน ลวกให้มันเหลือแข็งนิดหนึ่งอ่ะ มันจะเละไปไหนเจ้า ใจเส้นตรงเจ้า เส้นตรงนี่จะบ่เละเนาะ แต่ผัดไทยนี่เวลาเขาทำเละๆมันอร่อยนะ นี่สำหรับตีเดียวเดี๋ยวเจ้าพัดคือป้าป้าเนาะ นี่เจ้า โอ้ลวกเส้นง่าย ใส่ซีอิ๊วขาวไปนิดหนึ่งเนาะป้าป้าคนสอบรสจัดเจ้า ถั่วงอกเจ้าถั่วงอก อร่อยเจ้า ใครจะใส่อย่างก็ใส่เนาะ ตกโละโละโละ ทำกันได้ดูเจ้า ทำแบบใดก็อร่อย พอแล้วเจ้าต้นหอมยุบแล้วเนาะ ต้นหอมถั่วงอกยุบละ ผัดไทยเครื่องสำเร็จรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ทำกันดูเนาะ ทำแบบใดก็อร่อยเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ